สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องงานเดือนนี้ดูแล้วโอเคมากเลยดีมากนะคะ การงานเนี่ยบอกว่า เอ่อ สิ่งที่เราได้ทุ่มเทกับการทำงานไว้นะคะ เขาเรียกว่าจะเห็นผลหรือว่าจะก่อร่างเห็นผลอะไรเงี้ยในเดือนนี้อย่างชัดเจนนะคะ ก็เดือนนี้ดูแล้วการงานโอเคเลยค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องการเงินดูแล้ว อืม มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะอะค่ะ เดือนนี้แนวโน้มติดลบนะ เพราะฉะนั้นให้วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้เนาะ สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นนักธุรกิจทั้งหลายนะคะ การลงทุนเดือนนี้อาจารย์จะเตือนว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุที่เสียหายเยอะกว่าที่จะได้เนาะ ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักเดือนนี้โอเคนะ เดือนนี้ดูแล้วดีอะ ดูแล้วเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็เรียกว่าได้มีการดูแลเกื้อกูลกันดีทั้งสองฝ่ายนะคะ ดูแล้วก็เดือนนี้เป็น เป็นเดือนที่มีความสุขอีกเดือนหนึ่งนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้โอเค สุขภาพเดือนนี้ดูแล้ว อืม จะมีเรื่องของการกินที่มากนะคะ เหมือนกับว่ามีงานเลี้ยง มีการไปดื่มเที่ยวกินกับเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะคะ ก็จะมีเรื่องการความอ้วนนั่นแหละ <laughs> ค่ะ แล้วจบแล้วค่ะ